ตอนที่ฉันเจอกับพญาชัยยศอยู่ๆก็มีภาพแปลกๆเข้ามาในหัวของฉันอีกแล้ว
ภาพอะไรหรือ
ฉันเห็นพญาชัยยศกำลังมีปากเสียงกับใครคนหนึ่งเรื่องเมืองสุบรรณ พญาชัยยศพยายามก่อสงครามเพื่อขยายอำนาจโดยใช้อาวุธในตำนานอะไรสักอย่าง
ถ้าหากอาวุธในตำนานมีอยู่จริงและเราหามันเจอ เมืองสุบรรณของเราจะต้องยิ่งใหญ่ที่สุด
อาวุธในตำนาน
อาวุธในตำนาน
มันคืออะไรอาวุธในตำนาน
โอ้ครกกับสาก
ข้อคำสากตำนานยังไง
ก็เอาไว้ตำเยี่ยงไร แล้วถ้าไม่ละเอียดก็ต้องตำนานๆ
อืมนี่ ตำนานนานไอ้ผามันจริงจังอยู่
อืม
โอ้
ฉันก็ไม่รู้เช่นกันจ้ะ ว่าพระยาชัยยศหมายความว่าอะไร แต่ฉันรู้สึกว่ามันต้องมีพลังอำนาจมากถึงได้ยึดครองแผ่นดินได้
เออผา คนที่พระยาชัยยศคุยด้วยเป็นใครหรือ เป็นพวกเดียวกันหรือไม่ เราจะได้ระวังตัวถูก
ไม่ใช่จ้ะ เพราะเขาดูไม่เห็นด้วยกับวิธีของพญาชัยยศ แต่เขาดูเป็นคนดีมีคุณธรรมนะจ๊ะ
โห เห็นแค่นั้นก็รู้เลยหรือว่าเขาเป็นคนดีมีคุณธรรม
เขาคือผู้ชายคนเดียวกับที่ฉันเคยเห็นตอนอยู่ใกล้กับปิ่นก่อนหน้านี้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมฉันรู้สึกผูกพันกับเขา แต่เขาทั้งดูอบอุ่น ดูใจดี เหมือนกับว่าฉันกับเขารู้จักกันมานานแล้ว
ถ้าฉันถึงเมืองสุบรรณแล้วแล้วฉันได้เจอกับเขาเขาอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ฉันรู้ถึงอดีตของฉันก็ได้นะจ๊ะ
แล้วเรื่องพระยาชัยยศล่ะเองจะเอาอย่างไรต่อ
ฉันต้องหาวิธีจัดการกับเขาให้ได้
ทั้งๆที่เองก็รู้ว่าเขาเป็นพ่อปิ่นนะหรือ
รีบส่งข่าวไปที่เมืองไกลบุรี บอกพญาชัยยศว่าพระทศราชาหนีไปแล้ว
พระยาชัยยศใช้หางกระเบนฟาดคุณเทพยิ่งนี้ คุณเทพจะไม่ตายก่อนหรอกหรือ
เอ็งพูดแค่นี้เอ็งกล้าห้ามหรือ
ใครจะไปกล้าหรอวะ ขนาดข้านะโดนเฆี่ยนมาสองยกยังจับไข้ไปตั้งหลายวัน นี่คุณเทพโดนนับไม่ถ้วน ทนไปได้เยี่ยงไรวะ
เอ็งไม่คิดจะร้องเลยหรือ
ข้าไม่อยากให้ท่านพ่อเห็นความอ่อนแอของข้า ข้ามีโอกาสที่จะฆ่าไอ้ธินกร ไอ้ขุนสิงห์ แต่ข้าก็ทำพลาด แล้วยังพ่ายแพ้ให้กับปิ่น น้องสาวของตัวเอง สิ่งที่ข้าโดน มันสมควรแล้วขอรับ
ไอ้ด้วงไอ้จัน
ขอรับ ขอรับ
พาลูกข้ากลับไปเมืองสุบรรณซะ
เหตุใดท่านพ่อถึงให้ข้ากลับล่ะขอรับ ข้าอยากอยู่ช่วยท่านพ่อตามไล่ธินกร
คนไร้ประโยชน์อย่างเอ็ง จะช่วยอะไรข้าได้ อยู่ไปก็จะรังแต่เป็นภาระ
แล้วหากข้าเก่งกว่านี้ ท่านพ่อจะให้โอกาสข้าหรือไม่
โอกาสมีไว้สำหรับคนที่เหมาะสมเท่านั้น ซึ่งไม่ใช่เอ็ง
แล้วถ้าข้าฝึกวิชามนเวจีล่ะขอรับ วิชาแบบเดียวกับที่ท่านพ่อฝึกกับอาจารย์เดช ข้าเชื่อว่าถ้าข้าได้ฝึก ข้าจะเป็นคนที่เหมาะสม
เอ็งรู้หรือไม่ ว่าเอ็งพูดอะไรออกมา การที่เอ็งจะฝึกมนต์อเวจีได้สำเร็จนั้น เอ็งจะต้องเจ็บปวดทรมาน มากกว่าที่เอ็งโดนตอนนี้หลายร้อยหลายพันเท่า
แต่สำหรับข้า การอยู่อย่างไม่มีค่าในสายตาท่านพ่อ มันทรมานยิ่งกว่าขอรับ
แก้มัดมัน แล้วเอาไปทำแผล
ขอรับ ท่านพ่อให้โอกาสข้าแล้วงั้นหรือ
เอ็งจำไว้นะ วิชาที่เอ็งจะฝึก มันจะเดิมพันเอ็งด้วยชีวิต
อุปสรรคหากคนรักให้พิสูจน์แผ่นฟ้า มหาสมุทร ไม่อาจจะหยุดหัวใจ ข้ามแผ่นฟ้ามหาสมุทร จะไปให้สุดเพื่อเธอ จะตามหาดาบอาญาสิทธิ์ เพื่อมาพิชิตใจ